สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Your Sim Flower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปของเราในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันกับคลิปสร้าง Apartment กันอีกแล้วเนาะก็ รู้สึกเหมือนช่วงนี้จะไม่ค่อยได้สร้าง Apartment เลยใช่ไหมคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทั้งที่ปกติเป็นคนที่ชอบสร้าง Apartment มากก็ Apartment ของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็น Apartment ที่มาในธีมของจิตรกรท่านหนึ่ง จิตรกรท่านหนึ่ง artist ท่านหนึ่งศิลปินท่านหนึ่งอะไรก็ตามแต่แล้วแต่ที่คุณจะเรียกนะคะซึ่งแน่นอนว่า มาในธีมนี้ก็ต้องเป็น Apartment ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแพ็ค kit ที่ The Sims ซึ่งปล่อยมาแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็คือจะมีชื่อว่าArtist Studio Kit นะคะใช่ไหมวะใช่แหละ <laughs> คิดว่าไม่น่าจะจำผิดนะ ก็จะเป็นแพ็ค kit เกี่ยวกับอุปกรณ์วาดรูปต่างๆพวก prop วาดรูปต่างๆมีตัว ขาตั้งวาดรูปมี backdrop อันใหม่นะคะแล้วก็มีตัวหุ่น Still Life มี ตัวหุ่นนิ่งมีหุ่นนิ่งกับหุ่น Still Life ก็เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็มีตัวโต๊ะเขียนหนังสือเนาะแล้วก็ มีพวกโต๊ะคราฟต์อันใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะก็จะเป็นอุปกรณ์ของ artist ของคนติสติสอะไรอย่างนั้นซึ่งล็อตที่เราจะมาสร้างกันในวันนี้นะคะก็จะมีชื่อว่า121 Hakim House นะคะจะอยู่ในเมืองซันไมชูโน่เนาะก็จริงๆแล้วล็อตเนี้ยเนี่ยเหมือนจะเคยมาสร้างเรารอบนึงเนาะก็คราวที่แล้วที่มาสร้างกันเนี่ยก็จะเป็น Apartment ที่เป็นต้นไม้ lover ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราก็เปลี่ยนมาสร้างใหม่เป็นแบบ Apartment ของ artist แทนอะไรประมาณนั้นนะคะก็ห้องนี้จะประกอบไปด้วย1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ได้ 1-2 คนแต่ว่าถ้าเอา story ในหัวของเราตอนที่เราสร้างเลยเนี่ยเราก็วางไว้ให้อยู่ได้ประมาณแบบ คนเดียวกับน้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนั้นเป็น artist สาวโสดที่ชิคๆเก๋ๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะประมาณนั้นนั่นคือ story ที่เราคิดในหัวไงแต่ถามว่ามันอยู่2คนได้ไหมมันอยู่ได้นะคะทุกคนก็คือเตียงวางไว้แบบ position ที่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ ห้องนี้ เราอยากให้มันมีความ unique มากๆเลยทุกคนเราอยากให้มันเป็นห้องที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนห้องเก่าๆที่เราเคยทำมาซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> ออกมาแบบ บรรลุวัตถุประสงค์นั้นไหมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นห้องที่เราบอกเลยว่าเราชอบมากทุกคน เราชอบมากแล้วเราก็คิดว่ามันสวยมากเลยใช่ดิฉันชมตัวเองตั้งแต่ก่อนที่จะอัพห้องลงไปในแกลเลอรี่ให้คนอื่นโหลดไปเล่นเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเรา <laughs> ถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเรา นั่นแหละ ก็ออกมาเป็นห้องห้องนี้นะคะทุกคน คือเราอยากให้ห้องห้องนี้มันออกมาเป็น feel แบบวินเทจหน่อยๆ มีความผนังวินเทจผสมความ loft ไม่ใช่ loft industrial หน่อยๆ มีความผนังอิฐอะไรเอ่ยใดเอ่ย มีความแบบข้าวของก็จะดูเก่าๆนิดนึง มันก็จะไม่ได้ดูเป็นห้องที่มีธีมของความแบบเป็นความ clean เหมือน ความ modern ความมินิมอลของสมัยใหม่นะคะ มันจะมีความแบบ เรียกว่ายังไงดีอะทุกคน คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสไตล์นี้มันเรียกว่าสไตล์อะไร แต่ว่า เรามองว่า มันอาจจะเป็น Apartment เก่าๆที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็เจ้าของห้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าถูกใจไซส์กับถูกใจ layout ของห้องห้องนี้เนาะ เขาก็เลยซื้อมาแล้วก็ตกแต่งห้องด้วยตัวเองเนาะ อะไรประมาณนั้น ซึ่งห้องมันก็จะเต็มไปด้วยของที่เขาชอบ ของที่บ่งบอกถึง personality ของเขา ของที่เป็นความรักความสนใจของเขาอะทุกคน คือมันก็จะออกมาเป็นห้องที่มีความสเปะสปะนิดนึง แต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ย ก็จะมีความเข้ากัน แล้วก็มีความ unique เป็นไง <laughs> มี story ใช่ไหมทุกครั้งที่สร้างบ้านเราต้องมี story นะคะทุกคน เพื่อความกว้างไกลของจินตนาการ ความกว้างไกลของจินตนาการ ใช่ ภาษาไทยยังพูดไม่ชัดเลย โอ้โห เดี๋ยว ต่อ ทุกคน อันนี้ก็ ที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เราจะทำเป็นห้องน้ำที่มีทางเข้าจากทางส่วน living แล้วก็ส่วนห้องนอนไปด้วยเนาะ ก็ปกติจะไม่ค่อยทำห้องน้ำแนวนี้เท่าไหร่ ปกติเราจะชอบทำแบบถ้ามันเข้าจาก living ก็คือเข้าจาก living เข้าจากห้องนอนก็คือเข้าจากห้องนอน แต่ว่าอันนี้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีถ้าจะทำเป็นประตู2อันเนาะ ก็เลยใส่ประตูเข้าไป2อันนะคะ ก็คือตัดคลิปเร็วมากอีกแล้ว <laughs> พากเสียงว่าทันนะ แล้วก็จะมาถึงในส่วนที่เราภูมิใจนำเสนออีกแล้วทุกคน ก็คืออย่างที่เราบอกว่า Apartment ห้องนี้เราอยากให้มันมีความ unique มากๆ เราอยากให้มันมีความแบบไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นเราจะมากั้นห้องแบบธรรมดา เราจะมากั้นห้องแบบเอากำแพงกั้นเฉยๆ หรือมาเป็นพื้นราบไม่ได้ทุกคน เราต้องใช้แพลตฟอร์มเท่านั้นที่ทำให้ห้องเราเก๋นะคะทุกคน ก็คือเราก็เลยยกพื้นที่ตรงเนี้ย มุมของห้องตรงเนี้ยมาเป็นแพลตฟอร์ม แล้วเราก็ติดกระจกจาก ตัวภาคอะไรนะที่มันเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูป something จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน กระจกตัวเนี้ยมาติดรอบๆนะคะทุกคน ให้อารมณ์เหมือนพื้นที่โปร่งโล่งที่มี เข้า เขาเรียกไง แสงธรรมชาติส่องถึง อะไรประมาณนั้นทุกคน ซึ่งมันเป็นโซนที่เราบอกเลยว่าเราชอบมาก ความแพลตฟอร์ม ความอะไรเดย อะไรเดย <laughs> ความ แพลตฟอร์มเอ่ย ความตัวแบบเสา archway อะไรเอ่ย ตอนนี้กล้องสั่นแรงมากทุกคนขออภัยด้วย ก็คือเวลาที่เราทำเนี่ย เราชอบแบบวางของแล้วก็ซูมเอาออกมาดูไงทุกคนว่าแบบมันได้ไหม แล้วพอเอาไปเร่ง speed อะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันดูเหวี่ยงแรงมากเลย ซึ่ง ก็ปกติก็จะพยายาม clean ออกใน edit นะคะ แต่ว่าอันนี้มันแบบมันหลุดมาจริงๆทุกคนขออภัย ขออภัยที่ทำให้เวียนหัวนะคะ ก็ บริเวณโซนนี้เราก็จะทำการตกแต่งไปด้วยของจากแพ็ค kit แพ็คใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ อย่างที่เราบอกไป ซึ่งเราบอกเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่ใช่คนที่ซื้อแพ็คเสริม The Sims ทุกแพ็คนะคะทุกคน ก็คือเราจะซื้อแค่แพ็คที่เราเห็นว่า เอ้ย เราสนใจจริงๆ เราอยากได้จริงๆ เรารู้สึกว่ามันสวย แล้วก็มี potential ที่จะเอาไปสร้างบ้านได้หลายแบบหลายห้องจริงๆเนาะ เราถึงซื้อ ซึ่งเราบอกเลยว่าแพ็คเสริมตรงเนี้ย แพ็คเสริมอันนี้ทุกคน แพ็ค kit อะมันสวยมากจริงๆทุกคน ซึ่ง ภาพตัดอีกแล้ว <laughs> ยังพูดไม่จบเลย ก็ Apartment ห้องนี้เนี่ยเราจะทำการวางของตกแต่งแบบวางของจำเป็น layout ใหญ่ๆเข้าไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มวางของเล็กๆเนาะ เพราะว่า เรามีความกลัวว่าของมันจะหายทีหลังหลังจากที่โดนแกงมาแล้วหลายรอบนะคะทุกคน ก็คือเวลาใช้ สูตรวางของ bb.move object วางของเข้าไปเนี่ย บางทีเวลาเราไปทำห้องอื่นแล้วเรากลับมาอีกทีอ่ะมันหาย เราก็เลยจะเลี่ยงการแบบวางของจุกจิกก่อน ก็เลยวางของใหญ่ๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะได้กลับไปที่โซน artist ที่เราภูมิใจนำเสนออีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมีการกลับเข้าไปตกแต่งอีกทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องแพ็ค kit กันต่อนะคะ ก็บริเวณนี้จะเป็นโซน living ก็คือทุกคนจะเห็นว่าห้องนี้เราจะเน้นหน้าต่างบานใหญ่มากเลยใช่ไหมทุกคน ก็คือ จะอยากให้มันเป็นห้องที่มีแสงธรรมชาติเข้าเยอะๆนะคะทุกคน ก็คือด้วยความที่เรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ย ในบ้าน ในห้องนี้มันมีความสีหม่นๆนิดนึง สีแบบ ค่อนข้างที่จะ drop นิดนึง ไม่ได้จี๊ดจ๊าด ไม่ได้ขาว clean มาก เราก็เลยรู้สึกว่าถ้า ห้องลักษณะเนี้ย ถ้ามันไม่ได้หน้าต่างใหญ่ทุกคนมันจะอึดอัด เราก็เลยเอาหน้าต่างใหญ่ๆมาใส่นะคะ แล้วก็ประกอบกับห้องนี้มันเป็นห้องที่เพดานสูงมาก มันก็เลยให้ความรู้สึก โปร่งโล่งนะคะ ไม่ได้อึดอัดอะไรแต่อย่างใดเนาะ อันนี้เคาน์เตอร์ครัวลืมพูดเลยเป็นเคาน์เตอร์ครัวสีน้ำเงินนะคะ จากภาค Parenthood เนาะ ซึ่งน่ารักมากเลย ชอบมากเลย รู้สึกเข้ากับห้องมากๆ รู้สึกว่า ห้องนี้เราไม่ได้มีการกำหนด color scheme อะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าเราตั้งใจที่จะให้มันมีความเป็นสีไม้ๆ สีแบบเมลๆหน่อย สีแบบใช้คำถูกไหมอะ <laughs> สีมีความตุ่นๆหน่อย สีมีความแบบนุ่มนวลนิดนึง จืดๆ ไม่ได้มีความจี๊ดจ๊าดมากนะคะ แล้วก็มาจับคู่กับสีเขียว สีน้ำเงิน หรือสีเหลือง หรือโทนสีอะไรก็ได้ที่มันมีความตุ่นพอๆกัน แล้วมันก็เลยออกมาเป็นห้องที่มีความคุมโทนออกมาตุ่นๆ อาร์ตๆ อะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนั้นทุกคนเราจะบอกว่าบริเวณนี้คือส่วนที่เป็น hallway ใช่ไหม ทางเข้าห้อง เป็น foyer something แต่ว่าเราจะบอกว่าตอนที่เราตกแต่งส่วนตรงนี้ footage หายทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นเราตกแต่งไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆมันมีของ pop up ปุ้งขึ้นมาเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคน footage ช่วงท้ายๆมันหายเนาะ ก็แต่ไม่เป็นไรมันหายแค่นิดเดียวไง ก็เข้าใจตรงกันว่า footage มันหายนะคะ อันนี้ก็จะวางตัว ต้นไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ กรอบรูป ใช่ กรอบรูปต้นไม้ หนังสือ อะไรหลอดไฟอะไรใส่เข้าไปนะคะทุกคนนี่ไงของมันปุ้งขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะขยับมาตกแต่งบริเวณส่วนนี้ต่อนะคะ ก็จะเอา ที่วางเฟรมรูปภาพเนี่ยใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้หลอกๆ ซึ่งเราบอกเลยว่าบริเวณโต๊ะตัวนี้เราไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไร แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะไว้วางของเฉยๆ ซึ่งไอ้ที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของโต๊ะ หุ่นนิ่ง backdrop ตัวขาตั้งวาดรูป ตัวโต๊ะคราฟอะไรเป็นของจาก kit ใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สวยทุกคนประทับใจไปซื้อ คือปกติเราเป็นคนชอบ วาดรูปมีความอินกับความเป็นศิลปะ อะไรอย่างนี้ประมาณนึงอยู่แล้วเนาะ เวลาเห็นตอนเห็นแพ็ค kit แพ็คเนี้ยก็คือแบบเห็นปุ๊บก็คือ ซื้อเท่านั้นทุกคนซื้อจริงๆ ถ้าทุกคนแบบว่ามีซิมของคุณที่เขาทำอาชีพ artist หรือเขาทำอาชีพแบบ ก็ artist อะไรทุกคนจะเป็นอาชีพอื่นได้ยังไง เขาเป็น artist อะไรอย่างนี้เนาะ คุณก็น่าจะแบบน่าจะชอบ kit นี้นะ เราก็ชอบให้ซิมของเราวาดรูปเหมือนกัน แล้วเรารู้สึกว่าในส่วนของ base game หรือส่วนของแพ็คเสริมอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มี อุปกรณ์ตกแต่งในส่วนของห้อง artist เนี่ยเยอะนะคะ ก็การซื้อแพ็คนี้มาก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าจริงๆก็สารภาพว่าเวลาแต่งบ้านซิมแล้วเราอยากให้เขาเป็นคนติสต์เนี่ยเราก็มีการใช้ของจาก base game ที่แบบมันกี่ปีมาแล้วทุกคนมันนานมากแล้วมันเก่าแล้วทุกคนก็คือดีใจมากๆเลยที่ The Sims ออกแพ็ค kit แพ็คนี้มาเพราะว่าชอบมากจริงๆ ชอบให้ซิมเป็น artist นะคะ ก็ ประมาณนั้น แขวนต้นมนต้นไม้อะไรให้มันดูมีความมีอะไรมีความเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าของบางชิ้นมันจะมี texture ของคราบสีอะไรด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ดู real มากดูแบบ มันได้ทุกคนมันได้บรรยากาศมันได้มันได้ทุกคนชอบมากถูกใจมากจริงๆนะคะ ทุกคนป้ายยานะที่ตรงนี้เลย100กว่าบาทเท่านั้นเราจำไม่ได้ว่า100เท่าไหร่129หรือ139เนี่ยแหละเราซื้อมาจาก Steam เนาะก็ ไปดูกันได้นะคะทุกคนไปดูกันได้แล้วก็คิดว่าเราน่าจะ ใช้แพ็ค kit แพ็คนี้ไปอีกหลายคลิปเลยนะ น่าจะเอาไป adapt ได้กับบ้านอีกหลายหลังเลยเนาะก็ถูกใจ ถูกใจพอๆกับ Book Nook เลยมั้งแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยข้างๆแพ็คนี้เลยเนี่ยมันก็มีออกแพ็ค kit แพ็คใหม่มาด้วยใช่ไหมคะทุกคนอีกแพ็คหนึ่งก็คือเป็น kit ห้องเด็กใช่ไหมอันนั้นน่ะเรายังไม่ได้ซื้อแต่ว่าเราก็สนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าสร้างบ้านครอบครัวบ่อยเนาะก็เดี๋ยวถ้ามีการซื้อมาเล่นอะไรยังไงก็คนก็อาจจะได้เห็นเราใช้แพ็คนั้นในคลิปอื่นนะคะ ก็ช่องของเราอาจจะไม่ได้ทำรีวิวแพ็คเสริมใหม่แบบ real time อะไรมากมายเนาะเพราะว่าเจ้าของช่องแบบ no time to relax มากๆตอนนี้ <laughs> เจ้าของช่องยุ่งมากยุ่งมากเลยก็ เอาเท่าที่ไหวนะคะทุกคนก็เอามาสร้างกันในบ้านใน Apartment ในห้องอะไรก็ตามแต่ทุกคนดูแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ได้ทำรีวิว real time ขนาดนั้นแต่ก็จะได้เห็นเราใช้กันนะคะก็ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งบริเวณชั้นวางของในครัวตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นอะเราก็คิดว่าเอ้ยจะใช้ตัว upper cabinet แบบเป็นตู้ทึบดีไหมแต่ก็รู้สึกว่าไม่ทุกคนเราอยากให้ห้องนี้มันมีความเต็มไปด้วยของจุกจิกเต็มไปด้วยของที่บ่งบอกถึง personality ของเจ้าของห้องเพราะฉะนั้น รู้สึกว่า upper cabinet แบบธรรมดาธรรมดามันไม่เหมาะทุกคนมันธรรมดาไปมันไม่เหมาะกับคนเก๋ๆแบบเรามันไม่เหมาะทุกคนก็เลยเอา shelf จาก base game นะคะมาวางแล้วก็เอาของจุกจิกจากหลายแพ็คเนี่ยมาวางเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนเพื่อเพิ่มกิมมิคให้กับห้องห้องนี้เพิ่มความนี่คือของสะสมของเจ้าของห้องอะทุกคนคือเราชอบห้องห้องนี้มากเพราะว่าเป็นห้องที่มีความrepresent personality ของเจ้าของห้องได้แบบดีแล้วก็แบบเขาเรียกไงมันมี character ที่แข็งแรงอะค่ะทุกคนห้องห้องนี้เนาะประมาณนั้นซึ่งในส่วนของแพ็คเสริมที่ใช้สำหรับห้องห้องนี้เลยเนี่ยนอกจากไอตัวแพ็ค kit ที่เป็นเกี่ยวกับ artist แล้วเราบอกเลยว่าเราขอยอมรับตรงนี้เลยว่าเราใช้แพ็คเสริมฉ่ำมากฉ่ำมากรบกวนคุณผู้ชมไปดูในแกลเลอรี่กันเองนะคะทุกคนเราจำไม่ได้จริงว่าเราใช้อะไรไปบ้างแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าไอ้ส่วนของจุกจิกพวกนี้แหละก็คือดิฉันใช้กระหน่ำเลยเนาะก็ไปดูกันในแกลเลอรี่นะคะจำไม่ได้จริงๆว่าใช้อะไรบ้างก็คือใช้มั่วไปหมดเลยประมาณนั้นอันนี้ก็วางของจุกจิกไปเรื่อยๆนะคะเป็นของจาก debug บ้างเป็นของจากภาคตัวเกมของมันบ้างอะไรประมาณนั้นก็สนุกดีเป็นคนชอบวางของนะคะอันนี้ก็แบบถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคนมุมเนี้ยทุกคนเห็นในตัวต้นคลิปไหมตัว intro ต้นคลิปทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันพอเราเอาของจุกจิกมาวางอย่างเงี้ยทุกคนมันถ่ายรูปออกมาสวยมากห้องมันดูเต็มมันดูมีคนอยู่มันดูมีชีวิตซึ่งชอบมากเลยทุกคนจะอวยตัวเองอีกครั้งว่า <laughs> ห้องนี้สวยมากชอบทุกคนบอกเลยว่าหลายๆครั้งที่เรามีการสร้าง Apartment ในช่วงที่ผ่านๆมาเราก็ชอบพูดว่าแบบเฮ้ยห้องนี้สวยมากห้องนี้สวยมากนี่คือสวยที่สุดเท่าที่สร้างมานี่คือนี่แล้วนี่ก็จะเป็นห้องใหม่ทุกคนนี่คือห้องที่ทุบสถิติใหม่สถิติทุบสติเลยเหรอ <laughs> นี่ก็เป็นห้องที่ทุบสถิติใหม่ของเราว่าเนี่ยแหละห้องที่สวยที่สุดเท่าที่เราเคยสร้างมาใช่ทุกคนนี่คือห้องใหม่ล่าสุดของเราอัปเดต patch นะคะนี่คือห้องที่เราชอบที่สุดตั้งแต่ที่เราสร้าง Apartment มาก็ประมาณนั้นเนาะก็อยากมุดเข้าไปอยู่เองเลยวันนี้พากย์เสียงแบบดูเหมือน <laughs> เข้ามาเพื่อที่จะอวยห้องที่ตัวเองสร้างแต่นั่นแหละขอนิดนึงสวยชอบทุกคนสร้างไปสนุกสร้างสนุกมากด้วยนะคะทุกคนก็คือสนุกจริงๆนะห้องนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนาะเราก็จะทำเป็นเหมือนเป็น archway มาใส่เนาะจะไม่ได้ทำเป็นตู้ปิดทึบเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่เก๋ทุกคนมันไม่เก๋เราก็เลยใส่ตัว archway เข้าไปเนาะแล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของห้องนอนเนี่ยเราไม่ได้กั้นห้องนอนจาก living แบบธรรมดาธรรมดานะคะทุกคนเรากั้นด้วยการใช้ประตูบานสไลด์จากภาค Industrial Loft Kit เนาะก็นั่นแหละเราไม่ใช้ประตูธรรมดาทุกคนนอกจากห้องส้วมแล้วห้องนี้ไม่มีส่วนไหนที่กั้นห้องด้วยประตูธรรมดาเลยเพราะว่าเราอยากให้ห้องนี้มันมีความยูนิคจริงๆมันมีความแบบ ไม่เหมือนใคร มันมีความเก๋ เราจะมาเหมือนใครไม่ได้ เราจะมาใช้ประตูหลุมๆไม่ได้ <laughs> ก็เลยใส่ไอ้พวกนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วยทำให้ห้องเนี่ยมีความ ดูแยกเป็นสัดส่วน แล้วก็แต่ว่าไม่ทึบ ทุกคนนึกออกไหม แยกเป็นส่วนแต่ก็ไม่ทึบ ดูมีความโปร่งโล่ง ดูมีความแบบว่าอากาศถ่ายเทประมาณนึงเนาะ ก็ นั่นแหละชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมาตกแต่งบริเวณชั้นหนังสือตรงนี้นิดนึง ชั้นหนังสือตรงนี้บุ๊กนุกเหมือนเดิมนะคะ ใช้ทุกคลิปเลย ใช้ทุกคลิปเลย ทุกคนสามารถนับได้เลยว่ามีคลิปไหนที่เราไม่ใช้บุ๊กนุกบ้าง ก็ชอบมากจริงๆนะคะ มันอยู่กับอะไรก็สวยไง ไอ้พวกกองหนังสือพวกนี้แล้วก็ชั้นหนังสือเนาะ โคมไฟหัวเตียงก็จะวางเป็นแบบแนวแบบวินเทจนิดนึง ตะเกียงตะเกิง ตะเกิง ตะเกิงคืออะไร อันนี้เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดกันแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับห้องนี้เนาะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดบริเวณพวกรูปภาพที่เราติดผนังเนาะ แบบว่ามันมีการสลับย้ายที่บ้าง ติดเพิ่มบ้าง เพื่อดูแบบอะไรมัน เข้ากันไหม อันนี้มันได้ไหม คอมโพสมันได้ไหมเนาะ แล้วก็แบบมี การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาตกแต่งในส่วนของห้องน้ำ ซึ่งก็จะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วที่เราจะตกแต่งกันในห้องนี้นะคะ ก็ ห้องน้ำอย่างที่บอกมีทางเข้า2ด้านนะคะ ก็เวลาคุณเข้าห้องน้ำก็อาจจะต้องล็อกประตู2ด้านนิดนึง ก็ไม่เกี่ยวไหม <laughs> เราไม่ได้เป็นคนใช้นะซิมเราใช้ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งตัดกับประตูสีเขียว ซึ่งเราบอกเลยว่ามันเป็นประตูที่เป็นสีประตูที่ออกจาก comfort zone ของเรามาก ปกติจะแบบ ใช้ประตูก็จะใช้สีขาว สีดำ สีไม้ใช่ไหม แต่อันนี้ใช้สีเขียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้องนี้ เราจะเหมือนใครไม่ได้ เราจะธรรมดาไม่ได้ เพราะว่านี่คือห้องของ artist สาวท่านหนึ่งที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ประมาณนั้น ก็วางพวกผ้าขนหนูอะไร blah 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 เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบของ standard ที่เราใช้ตกแต่งห้องน้ำเนาะ เลือกสีให้มันเข้ากันก็พอ ปกติห้องน้ำเราไม่ค่อยได้แต่งอะไรเยอะมากอยู่แล้ว กลัวมันใช้ไม่ได้ มันเป็นส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตของซิมไง อันนี้ห้องนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ test functional ให้แล้วเนาะ ในส่วนของฟังก์ชันหลักทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน เข้าห้องน้ำ ซักผ้า อบผ้า ให้อาหารแมว ทุกอย่างนะคะ ใช้ได้ test ให้หมดแล้วนะคะ เหมือนตามสไตล์ของช่องเราเลย เรา test ให้ทุกห้องก่อนที่เราจะอัปโหลดลงไปในแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็วิธีการอัปโหลด Apartment ที่มีแพลตฟอร์มเนี่ยเคยทำคลิปสอนไปแล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้ ไม่ใช่วิธีการอัปโหลดสิ วิธีการดาวน์โหลด เอาใหม่ทุกคน วิธีการดาวน์โหลด Apartment ที่มีแพลตฟอร์มไปเล่นนะคะ ก็เคยทำคลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ สามารถไปกดดูกันได้นะคะ ทุกคนก็สามารถโหลดห้องนี้ไปเล่นได้กันอย่างมีความสุข อันนี้เดี๋ยวมาตกแต่งครัวเพิ่มนิดนึง เพราะรู้สึกว่ามันยังรกไม่พอเนาะ ก็เอาของกระจุกกระจิกมาวางนะคะ เครื่องทำกาแฟเหมือนจะไม่ได้ test ให้ แต่คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ หรือถ้ามันมีปัญหาทุกคนก็ทุบมันออก ทุกคนก็ทุบมันออก มันนิดเดียวเองทุกคน แต่ฟังก์ชันหลักใช้ได้หมดนะคะ เอาวางต้นไม้เพิ่มนิดนึง อะไรตรงไหนที่มันว่างๆ แล้วก็เอารูปมาวางตรงหัวเตียงเพิ่มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมี screenshot ห้องอีกทีนึงนะคะ ก็อย่าลืมอยู่รับชมกันด้วยเนาะ แล้วก็จะเสร็จกันไปแล้วนะคะ สำหรับห้องของเราในวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหมคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อาจจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ